อย่าชิดมากนะครับ
ที่นี่มีกระสอบทรายทั้งนั้นเลย
ได้แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เทโพ เฮียยืนเล่นดิเฮียยืนเล่น
เดี๋ยวกันนะเลยครับ
ยืนเลยครับยืนเลย
ยืนเล่นด้วย
ไม่ขึ้นมาโชว์ตัวแสดงว่า ไม่เทโพก็ไอ้เขา กระสูบใหญ่ กำลัง
โอ้คันดู กดคันลงนะเฮียกดคันถ้ามันมุดใต้เรือกดคันนะกดคันกดคันลงนะ
ใต้คัน กระชังที่ใส โอ้โหไอ้เขา พระเจ้า
เดี๋ยว
กระชังกระชัง คันสวยมากเลยอ่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่
เฮียครับ
สุดยอด เจ๋ง ใหญ่กว่าท้ายอีก
ตามหาปลาขาวตามหาปลาขาวเจอจนได้ หาปลาขาว
ปลดหน้าลอกลงหน่อยปลดหน้าลอกลงหน่อย
นี่
ปลดหน้าเปิดหน้า
เอา
โอ้โห
เอา gripper
ยังไงเฮียขอเช็ค ที่ครับ
ใหญ่กว่าท้ายเนี่ย แล้วเจ้าของสำเร็จเองด้วยไม่ใช่คนอื่น
โอ้โหสวยจริงๆ